เราวัด span length แล้วเนาะ
ตามโรงงาน
วัดแล้ว
เวลาปูนซีเมนต์ขนส่งมาเป็นคันรถ เช่น
น้องขยับดูหน่อย
อย่าบอกในห้องเก็บตู้นะ
ไม่ถ่ายอ่ะจะได้มีภาพนิ่งติดไง
อ๋อถ่ายไปแล้ว
ภาพนิ่งไง
เออ เดี๋ยวถ่ายตอนแตกอีกที
เดี๋ยวต่อไปผมอัดวิดีโอเก็บไว้สอนเราบ้างน่าจะดี ต่อไปผมอาจจะแบบว่าแบ่งกลุ่มนะ อย่างวันนี้อาจจะสักกลุ่มหนึ่งถ่ายวิดีโอ
ส่งเป็นซีดี
เหมือนอาจารย์เชิดใช่ไหมได้ยินอาจารย์เชิดทำกันน่าจะ work นะ ฮะ